สวยใสอ่อนวัยอายุยืนขึ้นอีก 10 ปีได้ ด้วยกฎเลข 8 ค่ะ วันนี้เกดอ่านบทความดีๆของ DR.TOP นะคะ แล้วอยากจะมาแบ่งปันกัน ห้ามพลาดเลยนะ ใครที่อยากสวยอ่อนวัย แล้วกฎเลข 8 นี้ใช้กับ 4 อย่างนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือดื่มน้ำให้ได้วันละ 8 แก้ว เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำดื่มเนี่ยมีประโยชน์มากๆ ช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นด้วย ดีท็อกของเสียด้วย แล้วก็ขับถ่ายดีน้ำดื่มน้ำดื่ม โชว์นิดนึง วันนี้ก็ดื่มน้ำนะคะ ครบแล้ว 8 แก้ว ใครยังไม่ครบ รีบไปดื่มน้ำนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้ได้วันละ 8 ชั่วโมง อันนี้สำคัญมาก ถ้าใครนอนไม่ถึง ผิวเราจะโทรม สุขภาพเราก็เสียด้วย อย่างที่ 3 ค่ะ กินอิ่มได้แค่ 80% ของกระเพาะเราอย่าให้อิ่มเกินไป การที่กินอิ่มเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดไขมันส่วนเกินด้วย อ้วนด้วย สุขภาพเสียด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยออกมาข้างนอกเขาบอกว่าข้อนี้เกดยังไม่ได้นะ ข้อนี้ต้องปรับปรุงกันก่อนค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่างที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือการออกกำลังกายเดินให้ได้วันละ 8,000 ก้าว ก็จะทำให้หัวใจเราแข็งแรง ปอดเราแข็งแรง รวมไปถึงกล้ามเนื้อเราก็ทำให้เบิร์นพวกไขมันด้วย วันนี้เกดก็เกินเรียบร้อยแล้ว เกิน 8,000 ก้าว พยายามเดินให้เยอะนะคะในแต่ละวัน ก็คือจะมีพวกแอปเนี่ยเราโหลดที่มือถือเราก็ได้ จะได้ช่วยเรานับก้าวได้ว่าวันนี้เราเดินถึงไหม ถ้าเดินไม่ถึงไม่เป็นไรเราให้กำลังใจตัวเราเอง พรุ่งนี้เดินให้ถึงเดินให้เกินนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ